สวัสดีครับ โชว์ซิกแพคหน่อยครับ คุณเติ้ลสุดคุณพี่เติ้ลสวัสดีครับ ใจเย็นครับเพิ่งเล่นได้เพิ่งไป train ได้แค่ สิบวันเองครับ คนขยัน แวะมาแป๊บเดียวครับ เห็นฟิตทุกวันเลยเฮ้ยผมเพิ่งวิ่งผมเพิ่งไป train ได้แค่สิบกว่าวันเอง เหลืออีก สองเดือนครับ จะทำไม่ได้นะครับไม่เกินสองเดือนจะจะขยันไลฟ์จัง จริงๆผมไลฟ์มานานมากๆแล้วนะครับสำหรับใครเพิ่งมาติดตามนะครับว่า ทำไมยูโรชอบไลฟ์ ผมไลฟ์ <laughs> มานานมากแล้วครับไลฟ์ตั้งแต่คนดูหนึ่งร้อยครับ จนตอนนี้ สองร้อย <laughs> อยากให้ถึงวันศุกร์แย่แล้วสวัสดีทุกคนนะครับ Hello Hello มาแล้ว ดูไลฟ์พี่อยู่ทุกวันทุกเวลาที่ไลฟ์ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาอยู่เป็น เพื่อนๆกันนะครับเรียกชื่อเบนโตะหน่อยค่ะคุณกษะคุณเบนโตะเบนโตะจ๋า เบนโตะงุย เพิ่งไปฟิตเนสเสร็จครับอาบน้ำแล้วก็เลยแวะมาสักนิดนึงพรุ่งนี้ผมมีไปถ่ายซีรีส์นะครับเช้ามากต้องตื่น ตีห้าเพราะว่า บินเจ็ดโมงนะครับ ชอบพี่ยูโรร้องเพลงยิ้มน่ารักค่ะขอบคุณครับ พี่ยูโรสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากให้ถึงวันศุกร์แล้วเร็วมาก สามพัน กว่าแล้ว ใช่ครับผมก็งงเหมือนกันครับว่า <laughs> พวกคุณเข้ามาดูอะไรกันนะครับ <laughs> บินไปไหนครับไปพรุ่งนี้ไปถ่ายซีสเกตนะฮะ แวะมาสุรินทร์หน่อยคงไม่มีเวลาไปไหนครับผมพรุ่งนี้น่าจะอยู่สนามฟุตบอล ทั้งพฤหัสศุกร์เลยครับดำแน่นอน เตะบอลครับ Big fan from ยู เอส เอ Oh thank you ทำไมใช้ชื่อเทพซ่าเทพซ่านี่มันมาจากตอนที่ผมเล่นเกมนะครับช่วงประมาณอายุแบบม หนึ่งมสองครับ ก็จะเป็นยูโรเทพนะครับ ถ่ายเรื่องอะไร ไทยบ้านคึกคักมนรักอบตครับออก ทาง วี ที วี นะครับ น่าจะได้ชมภายใน ไม่แน่ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันมีนามั้งครับ พี่ยูกินอะไร ทำไมถึงหล่อกินฟิลเตอร์เข้าไปฮะ พี่พิงพลอยไปไหนตอนนี้ข้างรักน้องยูโรบักคักเด้อขอพูดหลายๆครับ เทพซ่าอารมณ์นิยมอารมณ์นิยมนี่คือแฮชแท็กของช่างภาพนะครับ Hi คาซาสถานอ๋อคาซัคสถาน Hi มาศรีสะเกษอำเภออะไรไม่ทราบเหมือนกันครับอำเภออะไร <laughs> มีหน้าที่ไปอย่างเดียวครับ หนูดูสามีชั่วคืนอยู่ครับขอบคุณครับน่ารักโบไวแล้วเรียกชื่อหนุ่งหนิงหน่อยค่ะ ได้ตายตาหลับ ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ยูใช้ฟิลเตอร์อะไรแบ่งบ้างได้เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแคปฟิลเตอร์ผมให้ ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันคือฟิลเตอร์อะไร วันนี้มาเสื้อดำ ครับ อ่านหน่อยนับมาน่านหน่อยได้ไหม เรียกชื่อฝนโอนหนึ่งพันคุณฝนครับคุณฝน คุณฝนครับคุณฝน คุณฝน สามพัน บาทนะครับ อ่านเม้นหนูหน่อย อ่านชื่อหนูหน่อยค่ะคุณสุชาสุ สุชัญญาสุชัญญา สุชัญญาเหรอ สุชาดาสุชายา พูดภาษาอังกฤษหน่อยนับ คำว่านับนี่คือมาใหม่เหรอครับแทนคำว่าคาบใช่ไหม นับ อยากให้พี่ไลฟ์ประมาณเวลานี้ทุกวันโอ้โห ผมต้องไลฟ์เป็นอาชีพเลยใช่ไหมฮะ เอาเลขบัญชีมาเลย ใจร้ายไม่เลือกชื่อพี่เลยคุณทิพย์เก้าสอง อ่ะไปแล้ว ติดตามผลงานพี่ยูโรมานานมากจนเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วดีใจภูมิใจแทนพี่ยูโรมากขอบคุณครับ พี่ยูโรอยากได้เสื้อ อ่านชื่อหนูหน่อยคุณคักปทุม คุณยศวัฒน์ไม่น่าจะเห็นเพราะถามไปเยอะ อ่านหนูหน่อยคุณส้มโอ ซัสดีอ่านหนูหน่อย พี่เปิดคณะตลกกับหนูไหมคะคุณใหม่ เค พี คณะอะไรครับ หลงรักคุณกษะ Hello from Cambodia fan ค่ะยูโรเป็นกันเองมากรักเลยขอบคุณครับ กำลังจะไปอาบน้ำมาดูพี่ก่อนแล้วกันอาบไปด้วยดูไปด้วยก็ได้นะฮะ อยากให้ถึงวันศุกร์เร็วๆจังวันนี้นะครับต้นลอยฟ้านะครับไปตามหาเพชรกันนะครับช่องเจ็ดนะครับไป ดูนะครับความมันนะครับ เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยมากวันนี้ไปเทรนมาแบบ สุดเล่นขาครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะไปเตะบอลไหวหรือเปล่า น่าจะลอยอยู่ฮะ วันนี้พี่ยูโรไลฟ์กับใครคะ ไม่อ่านเม้นต์หนูเลยคุณ เอ็ม เอส Mint จะละหมาดพอดีเลยยูโรมาอ้าว ละหมาดก่อนได้นะครับ อยากให้พี่ยูโรเล่นละครอีกสักสิบเรื่องโอ้ ถ้าอ่านเม้นจะตั้งใจเรียนคุณมาร์ช เอ็กซ์ อาร์ ดอท คิว นะครับ love สุด love you รักพี่ยูโรจัง รอดูคุณกษะนะคะ ทำไมน่ารักแบบนี้ครับผม อีกสองวันนะครับ ติดช่องเจ็ดเพราะยูโรเลยนั่นเนี่ย พี่ยูโรน่ารักจัง วันศุกร์ ช่างยาวนานเลย คุณบีชิโนริเห็นเม้นหนูไหมคะ เห็นเม้นหนูจ้า คุณบี ชอบเพลงคันหูมากค่ะ วันนี้อย่างเฟี้ยว ทำไมหล่อจังคะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ อ่านหนูหน่อยค่ะ อยู่คนหล่อคุณการกาญจนา เมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์รอไม่ไหวแล้ว อีกสองวันครับ ขอกำลังใจสักนิดได้ไหมคะ คุณอ้ำละพัฒน์สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ อ่านทุกเม้นต์ขนาดนี้จังหวะนี้ก็ไม่ต้องอ่านเม้นต์เราแล้วแหละ อ้าว เล่นบทพ่อลูกพุนได้ดีมาก ชอบชอบค่ะ ขอบคุณครับ อยากให้พี่ยูโรเป็นพระเอกทุกเรื่องเลยค่ะ เรื่องอะไรดีครับ พี่ยูโรไม่อ่านเลย นี่ผมยังไม่อ่านอีกเหรอทุกคน ร้องเพลงได้ทุกแนวเลยเก่งอะร้องได้ ร้องได้ครับ แต่ร้องไม่เพราะแค่นั้นเองฮะ พี่ยูโรอ่านเม้นหนูหน่อยค่ะ คุณจรัน อะไร ยิ้มเก่งไม่ไหวแล้ว Hi Cambodia fan yeah hi thank you thank you อะไรดี คิดไม่ออก <laughs> sorry พี่เพื่อนหนูบ่นคิดถึงทุกวันเลยอ่ะยายขนุน ตัวจริงรักเด็กไหมคะ รักครับ ชอบเด็กครับ มีเล่นกับพิงพลอยอีกไหม ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อยากให้พี่ ยูโรได้ดู พี่ยูโรได้ดู Snowdrop ไหม ยังไม่มีเวลาได้ดูเลยครับ ไม่มีโอกาสได้ดูเลยครับ เอาเวลามาไลฟ์หมดแล้ว <laughs> รู้จักพี่ยูโรในละครสามีชั่วคืน ตอนนี้ติดงอมแงมยิ้มสวยให้ดูหน่อย ยิ้มไงให้สวยครับ สวยยัง นะทุกคนก็ให้เชียร์ให้ผมสวย อ่านเม้นต์เขาหน่อยคืนนี้ จะไม่แอบหลับที่ทำงานเลยค่ะ อ่านแล้วครับคุณสอ Strong Together ชายอกาเซ เดมอ พี่รักเด็กหนูเด็กรักไหม น่ารักจังขอบคุณครับ เพื่อนหนูชอบพี่ยูโรมากเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับ โอ้ย <laughs> กินเถอะครับ นอนเถอะครับ ลูกหม่อนดื้อไหม นิดหน่อยครับ ตามภาษาเด็กครับ น่ารักน่ารัก พี่น่ารักมากเลย พี่ พาพิงพลอยมาหน่อย ในละครคุณกษะไม่ค่อยยิ้มแบบนี้เลย ยิ้มไม่ได้ครับ ต้องเก๊กครับ คุณกษะเขาจะแอ๊กแอ๊กนะฮะ แบบนิ่งๆนะครับ โดนยูโรตกเขาแล้ว น่ารักมากเลย ยูโรตอนนี้หนูคลั่งรักพี่มากเลยหนูทนรอวันศุกร์ไม่ไหวดู spoil ใน YouTube ทุกวันเป็นตาฮักแท้น่ารักมากมายพรุ่งนี้ไปไหนมาคะพรุ่งนี้ไปศรีสะเกษมาครับ อ่ะตอบได้แล้วนะ รอโทรหาพี่พิงพลอยพี่มีพี่น้องกี่คนมีพี่สาวคนหนึ่งครับขอกำลังใจอ่านหนังสือได้ไหมครับสู้ๆครับ คุณพีพีนภาสามสิบเอ็ด ช่วยพิงพลอยมาหน่อยนะคะอยากให้ไลฟ์ด้วยกันเห็นหนูไหมเห็นครับ ก็นั่งดูไปเลยพี่ยูโรทานข้าวหรือยังเรียบร้อยแล้วครับ คลั่งรักพี่ยูโรจะเอาไปฝันทุกคืน เก๊กไม่เก๊กก็หล่อค่ะ พี่ยูโรไม่ยอมดู story อ่ะ น่ารักมากยิ้มทีละลายทุกที พี่เมินเม้นมากอ่ะ อ่านเม้นหนูหน่อยค่ะ เมาส์ถึงพี่พิงพลอยหน่อยค่ะเมาส์อะไรดีอะครับทุกคน พี่ยูโรแอคโย ขอกำลังใจหน่อยค่ะจะสอบแล้วคุณ เอส พี พี เอ็น ดอท ยุ้ยนะครับสู้ๆนะครับขอให้สอบผ่านสอบได้สอบติดนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะก่อนนอนนะพี่ พิงพลอยใช่สเปคยูโรไหม อ่านต่อครับคอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ตอนนี้ข้างรักพี่ยูโรชอบรอยยิ้มค่ะพี่ยูโรไม่แวะมาสุรินทร์บ้าง คะอ่านบ้างเถอะค่ะ แวะไม่ได้ครับผมไปกับกองนะครับขอกำลังใจสอบหน่อยได้ไหมคะใกล้จะสอบแล้วค่ะพี่ยูโรสุดหล่อ สู้ๆครับขอให้สอบผ่านนะครับ ยิ้มสวยๆโอนหนึ่งบาทโอนซะเยอะเจียว ผมจะใช้หมดไหมครับคุณ <laughs> ข้างรัก ที่ทันไลฟ์ยิ้มหวานเวอร์พี่ยูโรน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณครับคิดถึงค่ะขอกอดหน่อยคุณโคโคนัทพี ถ้าได้ไปต่างประเทศจะไปที่ไหนคะยังไม่ทราบไม่เคยคิดเลยครับ ขอกำลังใจทำงานหน่อยค่ะคุณโมรกตคุณมรกตครับสู้ๆครับ อ่านเม้นต์หนูหน่อยค่ะ ขอกำลังใจทำงานหน่อยค่ะคุณโบเบยี่สิบสามสู้ๆครับยิ้มทีโลกแตกสดใส คืนนี้มาร้องเพลงใน TikTok อีกนะวันนี้อาจจะไม่ไม่ได้ไปนะครับ พี่หมูสวัสดีครับถ้าให้จูบพิงพลอยอีกครั้งจะทำไหมถ้าผู้กำกับสั่งก็ได้อยู่แล้วครับผมอาชีพนักแสดงครับ อ่านเม้นหนูหน่อยชอบกระสะมากค่ะขอตังสองร้อยฮะ คุณบี ขอตังสองร้อย ได้ครับ ได้ครับสำหรับคุณบีได้เสมอครับ ขอกำลังใจหน่อยค่ะชอบเพื่อนเพื่อนไม่ชอบกลับค่ะอ้าว ชอบคนอื่นก็ได้ครับ พี่ยูโรกับพี่เข้มใครหล่อกว่ากันคะฮ่าฮ่าฮ่าพี่เข้มครับ ข้างรัก พี่ยูโรยิ้มโคตรน่ารักว่าไปวันนี้คุยกับใครเหรอ คุยคนเดียวครับพี่เบนสันติราชสวัสดีครับ วันนี้เธอยังไม่อ่านเม้นต์เราเลยคุณทิตา อ้าวอ่านแล้วครับ กินข้าวแรงแล้วบ่จ้ากินแล้วค่ะมาบ่อยจังครับ วันนี้ผมเพิ่งไลฟ์รอบแรกเองนะครับคุณเบนสันติราช ปกติผมจะไลฟ์สี่เวลานะฮะ วันนี้ผมมาไลฟ์รอบแรกเอง ดู spoil ช่วงหลังผมไลฟ์น้อยลงแล้วนะ ก่อนละคร on ผมไลฟ์วันละแบบ สี่รอบห้ารอบหกรอบ ช่วงหลังๆแบบผมผมรู้สึกว่าผมไลฟ์เยอะเกินไปนะฮะ ก็เลยลดลงมาหน่อย พี่ยูโรน่ารักขอสามท่าได้ไหมคะพี่ยูโรท่าอะไรดีครับ คุณเบนสันติราชทำอะไรอยู่ครับขึ้นมาพูดคุยกันไหมฮะ หรือว่าคุณถ่ายเขยบ้านไร่สบายไฮโซอยู่ ขอสามท่าหน่อยค่ะวันนี้ ทำไมอยู่ต่างประเทศ ดูละครย้อนหลังเต็มๆไม่ได้คะ ครับนี่คือขึ้นมาใช่ไหม คุณเบน อ่านเม้นหนูหน่อย please จะงดชาไข่มุกหนึ่งอาทิตย์นะงดเลยครับผมอ่านแล้วนะฮะลดความอ้วนครับผมเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง มากาฬสินธุ์บ้างคะมาเที่ยวนราธิวาสบ้าง ถ้าเขาเรียนเชิญไปผมก็ไปได้ทุกที่นะครับ ตาฮักแท้หนูหลงรักพี่หนักมากตอนนี้หาทางออกไม่เจอแย้ว พี่ยูโรไม่เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยเลยครับ แต่ผมชอบครับชอบไลฟ์ อ่าคุณเบนสันติราชไม่ขึ้นมานะครับปฏิเสธนะฮะ สวัสดีค่ะข้างรัก สามีชั่วคืนมีกี่ตอนครับตอนนี้ติด เหลืออีกสองอาทิตย์ครับผม อ่านเม้นหนูหน่อยคุณหมูภูดิต อ่านแล้วครับข้างรักพี่ยูโรมานครศรีบ้างนะคะ ไปบอกนายกแต่ละจังหวัดเลยครับให้เรียกผมไปผมไปได้ทุกจังหวัดเลยครับ นายกอบจอบตเทศบาลนะครับ ผมไปได้ทุกจังหวัดเลยครับ น่ารักมากเลยค่ะโฮกแนะนำการกินข้าวช่วงกำลังเทรนหน่อยการกิน เทรนเนอร์ผม ไม่ได้โฟกัสอะไรมากครับแค่ไม่ให้กินของทอด ครับไม่ให้กินของทอดของหวานน้ำอัดลมครับ ไหนบอกว่าขี้เกียจไงคะทำไมขยันน่ารักจังอ้อนเก่ง พูดใต้หน่อยค่ะ มาสกลบ้างห้าห้าห้า พี่ยูโรเมินเม้นหนูอีกแล้วไอเอิร์ธชวนเล่น อาร์ โอ วี เหรอครับ น้องเอิร์ธนะครับ ชอบเพลงตายเปล่ามากค่ะพระเอก เอ็ม วี หล่อมาก ยูโรยิ้มนะครับแม่หนูข้างพี่ยูโรมากๆเลยค่ะหนูจะสอบโอเน็ตแล้วกำลังใจหน่อยค่ะสู้ๆครับขอให้ สอบได้คะแนนสูงๆเยอะๆเลยนะครับ ขอสามท่าเหรอ หนึ่ง สอง สาม อ้อนแฟนคลับหน่อยค่ะพี่เล่นด้วยเหรอฮะเล่นครับเล่นเล่น แค่เห็นยูโร ก็อิ่มทิพย์แล้ว Please visit Myanmar พี่ยูโร โอเคถ้า I hope I hope I hope แปลว่าฉันหวังว่านะครับ I'm hope ครับ พลิงไปไหม พลิงไปไหนอะ อยู่ยิ้มจะเป็นลม ถ้ารวยเดี๋ยวซื้อพี่มาไว้ดูที่บ้านเออเอาสิ รักอยู่นะขอบคุณครับ หาทางออกไม่เจอ อยู่อยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ทางออกนะครับ คนอะไรหล่อจังยิ้มน่ารักพิงพลอยไปไหนไม่ทราบครับน่าจะถ่ายละครอยู่นะครับ พี่ยูโรมาที่ไหนครับอุดรไปอำเภอเพ็ญครับ ไปวัดนิมิตโพธิญาณนะครับไปงานวิ่งครับ สามีเชื่อคืนแพ้กุ้งเหรอใช่ครับผมแพ้อาหารทะเลครับผมแพ้ปลาหมึกแพ้กุ้ง แพ้ หอย อย่าลืมชุดนักมวยชุดนักมวยผมหาแล้วไม่เจอครับพี่บี หายครับน่าจะทิ้งไปแล้วครับ เคยใส่ถ่ายรายการอยู่กางเกงมวย อยากให้ไลน์กับพี่เข้มค่ะพี่เข้มถ่ายละครนะครับ พี่ยูโรไม่เหนื่อยเหรอคะ ที่มาวิ่งเล่นในใจหนูอ่ะอืม ยูโรตัวเองฟิตเนสเวลาไหนบ้างก็ แล้วแต่เทรนเนอร์ว่างช่วงไหนแล้วว่างตรงกันครับแต่ก็จะพยายามไปอาทิตย์ละประมาณสี่วันครับ เห็นเม้นหนูไหมเดี๋ยวพี่หาชุดนักมวยให้ที่ออฟฟิศมงคลมีโอเคครับ จริงๆจริงๆไม่ต้องถึงออฟฟิศก็ได้นะให้คุณเบนทำให้ คุณ พี่เข้มหัสวีสวัสดีครับ ถ่ายละครเรียบร้อยแล้วเหรอฮะ ยิ้มหวานมากขอบคุณหลายๆเด้อ รอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะคุณเลยแม่เลี้ยงมาด้วยอะไรทำไมถึงน่ารักวงเล็บอ่านเม้นหน่อยค่ะ ไม่อ่านเม้นหนูเลยพี่ยูโรบอกบางจังพี่ชอบดาราหญิงคนไหนคะ ชอบหลายคนเหมือนกันครับ เหนื่อยไหมคะเหนื่อยที่ทำตัวแบบนี้อะค่ะ เหนื่อยครับ อยากเจอตัวจริงจังอะ อ้าว อ้าวยังไงครับลูกพี่ อ้าวเฮ้ยไม่รับอ่ะอ้าว ของมาเหรอ อ๋อ มาครับ คุณหัสวีมาแล้วนะฮะ หัสวีภัคพงษ์ไพศาลนะครับ
เหมือนกัน เฮ้ยมาเอา
นี่มามา
filter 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 เพื่อนๆอย่าลืมฟิลเตอร์นะครับ
น่ารัก
ว่าไงครับนั่นนอน
ว้า
ว่าไงนอนทุกวันนี้ดังแล้วแม่ไม่ไม่เรียกเราแล้ว
อ่าไม่เรียกแล้วเนี่ยมีสี่ห้าพันไม่เรียกแล้วเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ตั้งแต่ละครออนนี่ไม่สนใจกันแล้ว
โอ้โถ ไม่เรียกอะไรพูดถึงตลอด เอานี่นี่ผมดังแล้วเหรอเนี่ย
อ่า
<laughs> ยังไม่ดัง ก็
เดี๋ยว
ต้องพึ่งบารมีเพื่อนๆพี่ๆทั้งสองคนนั่นแหละครับ ไปด้วยกันครับ
เมื่อก่อนนี่ไม่ได้เลยนะ
เมื่อก่อนไม่ได้นะ
ก่อนไม่เข้าไอจีก็ทักมาบอกให้ให้เข้ามาหน่อยทุกวันนี้ไม่แล้ว
ใช่ ไม่แล้วเดี๋ยวนี้
ใช้เดี่ยวได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้ก็พูดคนเดียวแล้ว
ปีกล้าครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ปีใจแล้วตั้งแต่
ทุกคนผมโดนบูลลี่
ตามสามแสนนี่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วคนเราเนี่ย
ทุกคนผมโดนบูลลี่ช่วยผมด้วย
นี่
โอ้พูดเรื่องจริงบอกดูดิดูดิดูดิฟ้องดิดูดิฟ้องฟ้องโซเชียลทุกวันนี้
โอ้ยดูดิ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีฟ้องแล้วเดี๋ยวนี้มีฟ้องเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่กล้านะไม่กล้าไม่กล้าด่าหรอกคาซูมิ
ไม่กล้า ทุกวันนี้ฟ้องโซเชียล
เออโอ้ตายแล้ว
ทุกคน โอเคผมจะไม่พูดอะไรแล้วให้เพื่อนๆพูดเลยครับ
เห็นไหมเริ่มไม่อยากพูดแล้วเริ่มแบบ
อ่าได้ได้ได้ฟ้องฟ้องมี
มีฟอร์ม
คนออกออกออกแทนให้มีคนออกแทนให้
มีฟอร์มมีฟอร์มเริ่มมีฟอร์ม
คือสรุปผมมาทำอะไรทำอะไรกันอยู่ครับ
ถ่ายละครถ่ายละคร
พูดเรียกว่าพูดพงพูดเพราะครับเออเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
เออ
ผมก็พูดเพราะแต่ไหนแต่ไรแล้วไหมปะโถขอดูสาวๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
คุณอยากดูใครอ่ะในเรื่องเขยบ้านไร่สบายไฮโซอ่ะ
ดูทุกคนเลยครับ
เริ่มจากนี่ก่อนเลยสุรพล
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้เรียกเรียก
คนสวยคนสวย
คนสวยคนสวยนี่ไม่ใช่
ใครอ่ะ
เอ
ว้า
๊
พี่ติงสวัสดี เซอร์ไพรส์มาก
เฮ้ยตกใจแรงเดี๋ยวนี้ตกใจแรง
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่เหมือนเดิม้แล้ว
โอ ไปเหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์มากพี่ติงสวัสดีครับ
เหมือนเดิม
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะจะพี่ติ๊กพี่ติ๊กสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกวันนี้
พี่ครั บ
อย่างนี้ที่ฟอร์มเขาเปลี่ยนแล้วทุกวันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้แย่จังทำไม
เริ่มไม่ใช่ยูโรคนเดิมแล้ว
ทำไมผมเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ยอดคนดูใน Facebook แสนกว่าๆนะ
อืม
ยอดเรตติ้งก็ดีนะ
อืม
ยอดติดตามก็เพิ่มมาสามแสนแล้วนะ
โอ้โหสามแสนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วนะ
โอ้โห
ไม่คิดว่าไม่คิดว่าเรื่องกับ กระแสจะทำให้คนเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะ
แย่จัง
ต้องทำใจอ่ะ ใจ
ทำไมผมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ทุกวันนี้ ไม่มีโทรมาหาบอกไปหาที่บ้านได้ไหมอะไรไม่มีแล้วโทรหาแต่พิงพลอย
เฮ้ยเฮ้ยจริงวะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เฮ้ยโอ้โห
มันก็ต้องจะเป็น
คุณเป็นอย่างนั้นแล้วเหรอเออแต่ผมเห็นคุณไลฟ์ด้วยกันบ่อย
ผมไปโทรหาพิงพลอยตอนไหน
วันนี้อะไรอะไรก็พิงพลอยแล้วไม่ใช่แล้ว
เออ
ผมก็โทรหาพี่ตลอดผมก็ชวนพี่ไปกินโอมากาโซอยู่นะ
ที่
มากาเซ่
มากาเซ่
อ๋อ
นี่มีมุก
เนี่ย
วันนี้มีมุกแล้วตั้งแต่ดังเริ่มเองได้แล้ว
มีมุก มีโอ้โหตาย
พันนะ
ตอนเนี้ย
ก็ยังสี่พันอยู่
สี่พันเหมือนเดิม
การขับยูโรรถ
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ของเรามันค้าง
อ้าวมันค้างเหรอ
เออยอดยอดคนดูเท่าไหร่เพื่อน
ตอนนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดพันสี่
นี่
โอ้โห
ไม่ไม่ก็ของเพื่อนไงของเพื่อนมันมา
บารมี
X กันไง
เริ่มเริ่มมีภาษา
นี่เนี่ยมีภาษาอังกฤษอังกฤษ
กูพูดอังกฤษกูก็ผิด กูไม่เล่นกูไม่น่าเล่นสามีชั่วคืนเลย
เด็ก
อ่ะ
เดี๋ยวเรียกผู้หญิงในดวงใจเพื่อนมาให้เอาอะ ผู้หญิงในอุดมคติของเพื่อนแหละเขาคิดถึงแค่เขาคิดถึงเพื่อนเพื่อนมาก
นี่ฉันไม่ใช่ผีนะยูโร
สวัสดีครับ
ยูโรพี่ โอ้โหแก้มชมพูปากชมพูขนาดนั้น
ฟิลเตอร์ครับคุณแม
ดื้อคิดถึงพี่บ้างไห่ม
คิดถึงครับ
คิดถึงพี่ไหม อย่าโกหกนะบาปนะโกหกผู้ใหญ่อ่ะ
คิดถึงครับ ไม่โกหกครับคิดถึงเสมอครับผม พูดถึงทุกวันครับ พูดถึงในทางที่ดี
โอ้ย กระล่อนครับพี่ต่อมันกระล่อนมากครับ
หมายถึงผมเหรอ
ครับ
อ้าว
นี่เป็นไงผมผมมีแสงนะมีแสงนะ
ไหน ทำอะไรอ่ะ
ไม่รอดว่ะ <laughs> ไม่รอดว่ะ <laughs> ได้อยู่
ปิดกล้องวันไหนครับพี่
ยังไม่แน่ชัวร์
อ่ะยัง
ก็น่าจะเรื่อยๆก่อน
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ชัวร์ถูกแล้ว
ยังไม่แน่ชัวร์ ภาษาอะไร <laughs> ยังไม่แน่ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์หรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ชัวร์ ทั้งไม่แน่และไม่ชัวร์
โอเค <laughs> ยังไม่แน่ชัวร์แม่ใหญ่ วันที่สิบสี่มกรานะครับ วันที่สี่มกรานะครับเขยบ้านไร่
สิบสี่
ไม่ช่วยเลย <laughs> ปล่อยเบาปล่อยเงียบทิ้งเทละเลละนาด ใครอะ ใครอะ
คุณชาดา จาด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 ูก้นไปก่อนแล้วกัน
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 สวัสดีครับ
อะไรคุณมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย
โอ้โห อ่าเบี่ยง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 ซ้ายนิดนึง
เปิด ไอ จี มาคือเห็นยูโรแบบไลฟ์ตลอดเวลา
สวัสดีครับ
ยูโรว่างยูโรว่าง ว่าง
พี่ปาสวัสดีครับ
ว่างทุกวันเลย ใช่
บ๊ายบายครับ
หายไม่ได้เลย เรา
ผมเห็นผู้หญิงไม่ได้ครับพี่
หน้าชมพูมาก หน้าชมพูมาก
ครับ
ฟิลเตอร์ครับคุณแม่ คุณแม่หนูใส่ฟิลเตอร์สวยไหม
สวยมาก
เพื่อน โอ้ไม่
แย่เวอร์แย่เวอร์
มุกดาไปไหนแฟนคลับถาม
อันนี้ผมไม่ขึ้นอ่ะไม่เห็น เออเขาเรียกว่าอะไรวะไอ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ไม่ ยอดคนดูก็ไม่ขึ้นอ่านไม่ได้
อ่ะตอบผมอ่านให้ มุกดาอยู่ไหน
ใหญ่ชิ่งละ
อ้าว
ใหญ่ชิ่งละ
ยังไง
กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
เอ้ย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 
บ๊ายบาย
นะ แต่เขาสวยสุด
ดูหน้า
บ๊ายบายครับ เพื่อนเหลือกี่ซีน
โอเคแค่นี้เพื่อนเดี๋ยวเตรียมตัวไปถ่ายละครก่อน
เพื่อนเหลือกี่ซีน
สองสอง อีกสองซีนสองซีนฮ่าฮ่า
ไอ้บ้า โอเคเจอกันครับ
ขอโทษครับทุกคนขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ ไปไปนะบ๊ายบาย
อุ้ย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 ออกเป็นไหม
ไม่เป็น
บ๊ายบายนะครับ
กะล่อนจริงๆบ๊ายบาย
โอเคเจอกันครับเพื่อน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยซื้อ ซื้อซื้อ พี่เบนพี่เบนพี่เบน อู้
อุ้ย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  สู้ๆ อ่ะ ไอ้บ้า ครับเพื่อนผมครับผมก็ วันที่สิบสี่กุมภานะครับ วันวาเลนไทน์นะครับละครเพื่อนผมนะครับเข้มหัสวี กับมุกดาในลินลักษณ์แล้วก็มีพี่เบนด้วยนะครับ เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับทางช่องเจ็ดนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ เป็นผู้ชายแมนๆดีกว่าค่ะยูโรพอพอพอขำค้าง ครับทุกคนอย่าลืมนะครับ ดูสามีชั่วคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์อังคารดูเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซอาทิตย์หน้าวันจันทร์นะครับตอนแรก นะฮะ คอมเมนต์หายไปแล้ว คอมเมนต์หายครับทุกคน พี่ยูโรทำไมออกสาวกั้นขำ มันเป็นคอนเทนต์ครับทุกคน ผมต้องสร้างคอนเทนต์ครับ เปลี่ยนโหมดมาเป็นกษัตริย์ โอเคทุกคนผมไปดีกว่าเข้ามาพูดคุยกันก็กี่นาทีอะ น่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ โอเคไว้พบกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าเก็บของเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องบินแต่เช้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนวันนี้ฝันดีนะครับ